สวัสดีครับ สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม ก็ในวิดีโอนี้ผมก็จะมา <coughs> ทำคลิปเกี่ยวกับแจ้งในเรื่องต่างๆ ที่ผมได้หายกันไปนานนะครับสำหรับท่านใดที่ติดตามเพจก็น่าจะทราบดีนะครับว่า ตอนนี้เพจ Facebook ของผมเนี่ยที่เป็นร้านZixky Shop ตอนนี้ได้ปิดตัวแล้วนะครับ เนื่องจากปัญหาของID Facebook ตัวล่าสุดที่ผมใช้หรือตัวเก่านะครับ มันจะมีปัญหาเรื่องของการที่ไม่สามารถเข้ายืนยันได้นะครับพอผมพยายามที่จะเข้าไปยืนยันการใช้งานเนี่ยดันเกิดปัญหาอุบัติเหตุซ้ำเติมอีกครับนั่นก็คือ เบอร์โทรศัพท์ที่ผมเคยใช้เนี่ยมันถูกระงับไปนะครับ ก็เลยต้องจำใจบอกลาร้าน Zixky Shop ก็เลยต้องมาเปิดใหม่เป็น Zixky Shop Fursuit แทนนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ ไว้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ในรอบนี้ผมไม่ได้เอา fan art ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับคอมเมนต์หลายๆคลิปแล้วกันเนาะที่เข้ามาคอมเมนต์กันด้วยนะครับ งั้นผมก็ขออนุญาตเริ่มจากคอมเมนต์แรกเลยแล้วกัน <coughs> แล้วพี่จะทำคลิปสอนทำบูมแรง ได้ไหมครับ ตรงคลิปนี้ผมตรงบูมแรงเนี่ยผมสามารถสอนทำได้ไหมก็ได้ครับ สามารถสอนทำได้แต่ผมจะติดปัญหาอย่างหนึ่งที่ผมไม่ได้ทำก็เนื่องจากว่าผมไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้วนะครับ แล้วผมไม่ได้พัฒนาเรื่องเกี่ยวกับทำบูมแรงผมไม่ได้ทำมาประมาณ3 ปีแล้วมั้ง หรือไม่รู้กี่ปีครับผมไม่ได้ทำนานจริงๆผมไม่ได้ทำมานานแล้วจริงๆ แต่ทีนี้ผมก็เลยกะว่าคลิปสอนทำบูมแรงเดี๋ยวก็ ผมก็ขอระงับโปรเจกต์นี้ไปเลยละกันนะครับ <coughs> พี่ซีครับเปิดหน้าให้ดูหน่อยได้ไหมครับ ถ้าอยากเห็นหน้าผมจริงๆแล้วก็ผมก็สามารถเปิดให้ดูได้นะครับแต่จะอยู่ในของขอบเขตเท่านั้นก็คือของ Discord เท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าอยากคุยกับผมหรืออยากให้ผมเปิดหน้าให้ดูก็ไปคุยกันที่ Discord ครับเดี๋ยวผมจะชี้แจงไว้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโออีกทีนึง พี่ครับผมอยากคุยกับพี่ให้พี่สอนทำเป็นขั้นๆไปได้ไหมครับ ได้ครับก็เข้ามาคุยกันใน Discord ครับเดี๋ยวผมจะสอนเป็นแบบรายละเอียดเลยก็ได้หรือเอาเป็นในขั้นตอนที่ของทุกๆท่านอยากรู้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมสามารถ ชี้แจงได้อีกทีหนึ่ง หรือไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่าอยากให้ผมทำเป็นคลิปวิดีโอในการสอนทำผมก็สอนทำได้ครับแต่อาจจะ ใช้เวลานานนิดนึงนะครับผมต้องเก็บรายละเอียดให้อะไรให้เรียบร้อยด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ประเภทที่แบบว่า คือคอมเมนต์ประเภทนี้ผมบอกตรงๆนะครับว่า ผมไม่ทำแล้วนะครับย้ำว่าผมจะไม่ทำอีกแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ผมพูดตรงๆนะถ้าเกิดว่าทุกคนหรือท่านใดที่เข้ามาอ่านคอมเมนต์หรือเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ที่ประมาณว่าพี่ครับสอนทำระเบิดด้วยครับพี่ครับสอนทำระเบิด M67 ครับพี่ครับสอนทำระเบิด RGD5 น้องครับ ทุกคนครับพี่ๆน้องๆทุกคนแล้วก็ ทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์ขอนะครับผมพูดตรงๆว่าผมไม่สามารถทำให้ได้นะครับเนื่องจากกฎของ YouTube และตัวผมเองผมต้องเซฟช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผมเลยไม่สามารถทำให้ท่านผู้ชมดูได้และผมไม่สามารถทำและส่งออกหรือขายได้ผมพูดตรงๆนะครับนี่คือความสามารถส่วนตัวของผมและผมวางแล้วแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนยังขอแบบนี้มาอยู่ ขอแบบสอนทำระเบิดสอนทำอะไรพวกเนี้ย คลิปวิดีโอเก่าๆที่ผมทำเกี่ยวกับระเบิดผมจะลบทิ้งนะ ผมพูดตรงๆนะครับผมจะลบทิ้งจริงๆนะครับไอ้พวกคลิปสอนแบบขอสอนทำระเบิดเนี่ยไอ้พวกคลิปที่ผมเคยลงเนี่ยอย่างไอ้ M18 Smoke Grenade เนี่ยแบบทำเองอะไรเงี้ยที่ผมเคยลงไปเมื่อหลายปีก่อนเนี่ย ผมลบทิ้งจริงนะครับขอ Discord หน่อยครับ ได้ครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ตรงลิงก์ด้านล่างวิดีโอให้นะครับแล้วก็ช่องคอมเมนต์พี่มี Discord ครับมีครับผมมี Discord ครับ ส่วนในเรื่องของด้านต่างๆเดี๋ยวก็จะชี้แจงเพิ่มเติมอีกทีนึงนะครับแต่ตอนนี้ก็คือถ้าท่านใดก็อยากจะเข้ามาร่วมแจมหรือเข้ามาพูดคุยกับผมก็สามารถเข้ามาติดต่อใน Discord ได้เลยนะครับถ้าอยากคุยกับผมเนาะก็สามารถแท็กชื่อผมได้เลยแล้วก็เรียกผมคุยได้และแทบตลอดเวลาเลยนะครับส่วนท่านใดที่สนใจ fursuit ก็สามารถติดต่อไปสั่งที่ร้าน Zixky Shop Fursuit ได้นะครับเป็น ร้านใหม่เดี๋ยวผมแจ้งรายละเอียดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเรื่องต่อมาก็จะเกี่ยวกับของตัวผมเองนะครับซึ่งท่านใดที่สนใจติดต่อสั่งทำ fursuit ก็ติดต่อเข้ามาในเพจ Facebook ของผมได้เลยนะครับก็คือ Zixky Shop Fursuit นะครับ ก็คือง่ายๆว่าตอนนี้ทางเราก็เปิดให้สอบถามได้แบบ ให้บริการได้ทุกอย่างครับยกเว้นรับทำ fursuit นะครับเพราะว่าตอนนี้ทางเรามีปัญหาเรื่องของการที่เราปิดการรับทำ fursuit แบบไม่มีกำหนดนะครับจะเปิดอีกทีก็ประมาณ น่าจะเดือนไม่เดือนหน้าก็อีกประมาณ เดือน ประมาณ 2-3 เดือนครับประมาณนี้ครับคือ ทางนี้คือต้องดูแลสุขภาพตัวเองในนิดนึงนะครับพอดีหักโหมตัวเองมากเกินไปหน่อยก็เลยแบบมีความเครียดสะสมเยอะเกินไปนะครับเดี๋ยวต่อจากนี้เดี๋ยวผมก็จะกลับมาทำคลิปแล้วแหละครับ เรื่องต่อไปก็ผมก็จะขอแจ้งเรื่องเกี่ยวกับที่ว่า ผมเนี่ย จะมาทำคอนเทนต์ก็คือเกี่ยวกับ fursuit เหมือนเดิมแล้วนะครับผมจะมาเอาทางด้านของทาง fursuit แล้วก็ทางแบบว่าเป็นของผมเองก็เหมือนกับ เขาเรียกอะไรนะ แบบว่าเหมือนแบบ story ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ คือแบบ ว่าบางวันแบบวันๆเราทำอะไรบ้างอะไรประมาณนี้แต่ผมไม่ได้แบบ story จ๋าแบบตื่นนอนมาก็เปิดกล้องถ่ายเลยแล้วก็มาพากย์เสียงไม่ใช่ครับ คือผมจะทำเป็น story ที่ว่า วันนี้มีงานอะไรบ้าง วันนี้มีงานท้าทายอะไรงานแปลกๆงานใหม่ๆ ผมก็มานั่งทำแล้วก็นั่งพูดคุยกับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็เข้ามาดูเข้ามารับชมได้เลยนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากส่ง fan art ก็สามารถส่ง fan art มาได้ที่ Discord ของผมเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะเข้าไปเอามาขึ้น คลิปต่อๆไปนะครับสำหรับ fan art ซึ่งตอนนี้คลิปวิดีโอนี้จะไม่มี fan art ขึ้นนะครับ ผมก็แค่มาชี้แจงแล้วก็มาพูดคุยกับท่านผู้ชมนิดหน่อยนะครับ ก็เรื่องที่ผมอยากจะชี้แจงก็เรื่องเกี่ยวกับของการคอมเมนต์นะครับ ก็คือ จะคอมเมนต์อะไรก็ได้ครับ แต่ว่าขออะไรก็ได้ครับ ผมสามารถทำให้ได้ ยกเว้นพวกเกี่ยวกับวัตถุระเบิดหรือวัตถุอันตรายนะครับ ผมก็เลยจะไม่รับทำอะไรพวกนี้นะครับ คือขออะไรผมขอก็ขอได้ครับ อย่างเช่นว่าพี่ครับผมอยากดูพี่ตกปลาจังเลย พี่ครับพี่ทำ fursuit ตัวนี้ตัวนี้ดูหน่อย คือผมทำให้ดูได้ครับ แต่ว่า ไอ้พวกคลิปขอแบบทำระเบิดทำนู่นนี่นั่นเนี่ย คือผมไม่ confirm ผมไม่รับนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากมีอะไรจะชี้แจงเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ งั้นก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ